สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคาราเมลเคี้ยวหนึบๆกันนะคะ เริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราเตรียมน้ำตาลเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทั้งหมด ลงหม้อไปเลยนะคะ แล้วก็ เปิดความร้อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หลังจากนี้ก็คือรออย่างเดียวนะคะ เราจะไม่คนให้น้ำตาลเนี่ยเขาเปลี่ยนสีเป็นสีทองนะคะ เป็นสีคาราเมลเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราก็จะเริ่มคนได้นะคะ เอาละค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลทองแบบที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็คนผสม ให้เข้ากัน ทยอยใส่นะคะ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราหยดลงไปในน้ำแล้วนะคะ ได้เนื้อนะคะ ปั้นได้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าอันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม ใส่เกลือลงไปนะคะ ตัดรสสักนิดนึงนะคะ ตามด้วยเนยค่ะ คนให้เนยละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะ เทเขาลงพิมพ์ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเทลงพิมพ์กันเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เทลงพิมพ์เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะกระแทกถาดเล็กน้อยนะคะ ให้ฟองอากาศที่อาจจะมีนะคะ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาเอาไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะคุณผู้ชมนะคะ พักเอาไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ หลังจากที่เขาเซตตัวแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะทอฟฟี่ของเราก็เซตตัวประมาณหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำอย่างถูกต้องนะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือสามารถแกะ กระดาษไขออกมาได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาแกะออกนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นเขานะคะ ให้เป็นแท่งๆนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากครึ่งหนึ่งก่อนเลยดีกว่า นี่นะคะ พอเขา เย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็สามารถตัดเขาออกมาแบบคมๆได้เลยนะคะ นี่นะคะ คาราเมล Chewy Caramel นะคะ ก็ เรียกได้ว่า หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ แบบที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในเซเว่นก็คือยี่ห้อดังก็คือหลบไปนะคะ พูดแค่นี้เลย มันแบบว่า ฟินสุด แบบสุดๆ พอเราหั่นได้เป็นชิ้นๆแล้วแบบนี้นะคะแอนก็จะได้เตรียมนี่ค่ะ กระดาษไขนะคะ เอามาห่อนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ นี่ แยกออกมานะคะ ห่อเลย ปึ๊บ อย่าตกใจนะคะ อันนี้มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์นะคุณผู้ชม มันเป็นกระดาษไข กระดาษไขที่มีลายรองอบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์นะ เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อจริงๆไม่ได้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ก็คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะคะ คาราเมลเคี้ยวๆอีกต่อไปเลย สามารถทำเองได้นะคะ ทำทานเองได้ที่บ้าน ช่วงนี้ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เป็นเสียงแบบฝนตก บ้างนะคะ เนื่องจากว่าพายุเข้านะคะ เวเทอร์จัดว่าเด็ดละ อันนี้คือแบบเด็ดยิ่ง ไม่มีอะไรดีไปกว่าคาราเมลเคี่ยวเองอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AnnMade กันด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ